สวนปัสสาวะด้วยตนเอง ง่ายนิดเดียว Self Care Self Cath การสวนปัสสาวะคืออะไร การสวนปัสสาวะ หมายถึง การสอดใส่สายสวน ผ่านทางท่อปัสสาวะเข้าไปในกระเพาะปัสสาวะ เพื่อระบายปัสสาวะออกสู่ภายนอก ทำไมต้องสวนปัสสาวะ เพื่อลดภาวะคั่งค้างของปัสสาวะ ทำให้กระเพาะปัสสาวะว่าง ลดการติดเชื้อของกระเพาะปัสสาวะ ปัสสาวะไม่ล้นซึม ในภาวะผู้ป่วยที่มีปัญหาปัสสาวะคั่งค้าง หรือไม่สามารถปัสสาวะได้ด้วยตนเอง แพทย์จะมีการรักษาสองทางเลือก ทางเลือกที่หนึ่งคือ การใส่สายสวนคาปัสสาวะไว้ตลอดเวลา ซึ่งอาจเป็นอุปสรรคต่อการดำเนินชีวิตได้ และอีกทางเลือกหนึ่งคือ การสวนปัสสาวะด้วยตนเองแบบสะอาดและเป็นเวลา หรือเรียกว่า ซี ไอ ซี ซึ่งย่อมาจาก Clean Intermittent Self Catheterization โดยมีหลักการง่ายๆดังนี้ค่ะ หลักการ Clean สี่ ซี หนึ่ง Clean Hand มือสะอาด สอง Clean Genitalia อวัยวะสืบพันธุ์สะอาด สาม Clean Catheter อุปกรณ์สะอาด สี่ Clean Environment สิ่งแวดล้อมสะอาด หลักการ Time สาม ที หนึ่ง Time Start ถูกต้องตามเวลาไม่เกิน สามสิบ นาที สอง Times per day ถูกต้องตามจำนวนครั้งต่อวัน สาม Time Continue สวนปัสสาวะอย่างต่อเนื่อง สรุปง่ายๆ ในเรื่องของเวลา ควรสวนปัสสาวะให้ตรงตามเวลา และครบจำนวนครั้งตามที่คุณหมอสั่ง รวมทั้งสวนปัสสาวะอย่างต่อเนื่อง และระมัดระวังเรื่องความสะอาด มิฉะนั้นท่านอาจจะเกิดภาวะการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะได้ค่ะ เราสามารถใช้เทคนิคง่ายๆ มาช่วยในการสวนปัสสาวะด้วยตนเอง ให้ถูกหลักการมากยิ่งขึ้น นั่นคือ Single Hand Technique นั่นเองค่ะ Single Hand Technique หรือการใช้เทคนิคปลอดเชื้อมือเดียว คือเทคนิคการใช้มือข้างที่ถนัด จับเฉพาะสายสวนปัสสาวะที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วเท่านั้น และใช้มือข้างที่ไม่ถนัด หยิบจับอุปกรณ์อื่นๆ เรามาดูวิธีการสวนปัสสาวะด้วย Single Hand Technique กันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เตรียมอุปกรณ์ อันดับแรกจัดเรียงอุปกรณ์ตามนี้นะคะ หนึ่ง สายสวนปัสสาวะ สอง น้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว สาม สารหล่อลื่น ล้างมือให้สะอาดเพื่อเตรียมเปิดฝาอุปกรณ์ต่างๆ ข้อควรระวัง เมื่อล้างมือเสร็จแล้วควรใช้ข้อศอกหรือมือข้างที่ไม่ถนัดปิดก๊อกน้ำ และระวังไม่ให้มือสัมผัสกับสิ่งอื่นๆนอกจากอุปกรณ์การสวนเท่านั้นค่ะ เปิดฝาอุปกรณ์และวางฝาหงายขึ้นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนที่สอง ล้างมือและอวัยวะให้สะอาด ล้างมือให้สะอาด จากนั้นล้างอวัยวะเพศให้สะอาดเพื่อป้องกันการติดเชื้อ โดยการใช้สบู่ที่อ่อนโยน เพศหญิงต้องแหวกแคมด้านในและล้างให้สะอาด ส่วนเพศชายจำเป็นต้องรูดปลายองคชาตลงเพื่อทำความสะอาด เมื่อล้างอวัยวะเพศเสร็จแล้วไม่ควรสวมกางเกง และล้างมือให้สะอาด หก ขั้นตอนเพื่อเตรียมสวนปัสสาวะ หก ขั้นตอนการล้างมือเพื่อเตรียมสวนปัสสาวะ หนึ่ง ฟอกฝ่ามือทั้งสองข้างและซอกนิ้วมือ สอง ฟอกหลังมือทั้งสองข้างและซอกนิ้วมือ สาม ฟอกข้อนิ้วมือทั้งสองข้าง สี่ ฟอกนิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้าง ห้า ฟอกปลายนิ้วมือและร่องลายมือทั้งสองข้าง หก ฟอกข้อมือทั้งสองข้าง ข้อควรระวังหลังจากล้างมือ ห้ามเช็ดมือและสัมผัสกับสิ่งอื่นๆ นอกจากอุปกรณ์การสวนเท่านั้นนะคะ ขั้นตอนที่สาม การสวนปัสสาวะ อันดับแรก ใช้มือข้างที่ไม่ถนัดหยิบจุกขึ้นมา และใช้มือข้างที่ถนัดจับสายสวนเท่านั้นนะคะ อันดับถัดไป นำน้ำต้มสุกที่เย็นแล้วล้างน้ำยาฆ่าเชื้อที่สายสวน จากนั้นก็ทาสารหล่อลื่นลงบนสายสวนปัสสาวะ โดยระวังไม่ให้ปลายหลอดสารหล่อลื่นโดนสายสวนปัสสาวะนะคะ การสอดสายสวนปัสสาวะ ใช้มือข้างที่ไม่ถนัดแหวกอวัยวะเพศ จากนั้นใช้มือข้างที่ถนัดจับสายสวนปัสสาวะที่มีสารหล่อลื่น สอดใส่ที่รูเปิดท่อปัสสาวะ ให้ลึกประมาณ สองถึงสาม นิ้วค่ะ ขั้นตอนที่สี่ ขั้นตอนการล้างเก็บอุปกรณ์ ล้างสายสวนปัสสาวะด้วยสบู่ โดยให้น้ำผ่านรูด้านในสายสวนด้วย จากนั้นสลัดให้แห้ง แล้วนำไปแช่ในหลอดที่มีน้ำยาฆ่าเชื้อ โดยการใส่สายสวนลงในหลอด แล้วจึงปิดจุกให้สนิทดังภาพนะคะ ขั้นตอนการผสมน้ำยาฆ่าเชื้อ ดูดน้ำยาเซฟลอน หนึ่งซีซี ผสมกับน้ำต้มสุกที่เย็นแล้ว หนึ่งร้อยซีซี จะได้น้ำยาฆ่าเชื้อที่มีอัตราส่วนเข้มข้น หนึ่งต่อหนึ่งร้อย มีอายุการใช้งาน เจ็ด วัน หากเทน้ำยาฆ่าเชื้อลงในหลอดจะมีอายุการใช้งานได้ หนึ่ง วัน ข้อควรระวัง อย่าลืมเปลี่ยนน้ำยาฆ่าเชื้อในหลอดทุกวันนะคะ ซี ไอ ซี Bag Set เป็นกระเป๋าใส่อุปกรณ์สวนปัสสาวะแบบพกพา เพื่อให้ท่านสามารถจัดเตรียมอุปกรณ์และนำไปใช้ในสถานที่ต่างๆได้อย่างสะดวก หากท่านสนใจสามารถติดต่อได้ที่แผนกผู้ป่วยนอก ศัลยกรรมทางเดินปัสสาวะ ตึกพปรชั้น หก โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะ โปรดคำนึงว่าการสวนปัสสาวะแบบนี้ทำด้วยความสะอาดเท่านั้น มิใช่ทำแบบปราศจากเชื้อ เช่นการสวนปัสสาวะในโรงพยาบาล ดังนั้นอย่าให้เรื่องเทคนิคการสวนปัสสาวะเป็นอุปสรรคต่อความตั้งใจเป็นอันขาด ขอให้ท่านมีความสุขกับการสวนปัสสาวะด้วยตนเองแบบสะอาดและเป็นเวลา ด้วยเทคนิคง่ายๆ Self Care Self Cat ง่ายนิดเดียว สวัสดีค่ะ